เรียกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะครับสำหรับเชล่าคาสโตรซูเปอร์สตาร์นะครับนักวอลเลย์บอลหญิง ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเธอจะอำลาวงการทีมชาติไปแล้วนะครับ แต่ว่าเชล่าคาสโตรเนี่ยก็ยังเป็นที่พูดถึงเยอะมากเมื่อลีกของสหรัฐอเมริกานะครับเชิญเธอมาร่วมทีม และนี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 โดยเชล่าคาสโตรนะครับได้อัพรูปลงไปใน Instagram พร้อมกับพิมพ์คำบรรยายไปว่า การ draft ของฉันในวันนี้เป็นเรื่องราวของความรักความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะ ทีมสีฟ้า แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทยนะครับนุศราต้อมคำก็เข้ามาคอมเมนต์ โดยนุศราเนี่ยพิมพ์ลงไปว่า Let's go blue ไปกันเลยพวกเราสีฟ้าเต็มที่ เชลล่าคาสโตรก็ตอบคอมเมนต์นุศราไปว่า 3 สัปดาห์แล้วนะนุชที่เราอยู่ด้วยกัน พร้อมกับรูปหัวใจสีฟ้า 3 ดวงนะครับ เพราะว่าเชลล่าคาสโตรเนี่ยเล่นกับนุศรามา 3 สัปดาห์แล้วนะครับผม ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรักเธอนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่านักวอลเลย์บอลหญิงของไทยกับบราซิลเนี่ยสนิทสนมกันมาก ไม่ว่าจะเป็นนาตาเลียนะครับหรือว่าเป็นกาบี้ก็จะชื่นชอบนุศราเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ทีมไทยก็ชอบบราซิลเหมือนกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ สมัยเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกซึ่งไทยเนี่ยทุบบราซิลไป 3-0 หลังจากจบเกมนะครับก็มีปาร์ตี้กันนะครับ ก็จะเป็นปาร์ตี้ของสาวไทยกับสาวบราซิลนั่นเองครับผม และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของสองสาวซูเปอร์สตาร์นะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงระดับโลก เชล่าคาสโตร แล้วก็นุศราต้อมคำครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 7 นี้นะครับ เวลาก็เช้าๆเลยครับผมตี 5ก็ลุกมารอเลยก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่แอดมินนำมาฝากทุกคนกันนะครับ หากมีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาเล่ามาพูดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับสำหรับวันนี้โบกมือลา บ๊ายบาย